สวัสดีคะ่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับรายการห <Okay. S 1> ัวกระซูซีโอกระสวยเฮ้ยสำหรับวันนี้นะคะเราได้เชิญ <SAN> ผ <TA Maria> ู้เชี่ยวชาญคะซึ่งมีกันหลายท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะก็เสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์คงหนึ่งที่อาคารและผู้เชี่ยวชาญท่านที่สองนะคะซ้อว์มีผุ้ท่าน้าดาวค่ะนะคะก็เสียงปรบมือต้อนรับคู้บังหม้าดาวที่ตอบและกันสุดท้ายที่มาอยู่ในห้องส่งของเราวันนี้นะคะเจนผู้บังหน้าค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีกระแสสังคมนะคะปวดหัวมากๆนะคะนักศึกษาปโทมีหกวใจบอกว่าลุงบุญได้สร้างเรื่องอะไรค่ะให้พวกเรานะคะไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเชิงระบบซึ่งวันนี้ปวดหัวมากๆนะคะอยากจะขอเข้าแต่ใจจากคุณครูวานยาผู้ต่อของเราหน่อยนะว่าวิธีการเชิงระบบเนี่ยมีความเห็นอะไรบ้างคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า system approach หรือว่าวิธีคิดเชิงระบบที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันคืออะไรนะคะมันก็คือเป็นกรอบแนวคิดนะคะที่มุ่งในเรื่องของการมองภาพรวมหรือการเชื่อมโยงขององค์กรต่างๆ ภายในระบบนึ่นๆเนี่ยอาจจะอยู่ภายในองค์กรกระบวนการหรือระบบทางธรรมชาติก็ได้นะคะซึ่งแนวทางนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความสําค oh ัญของการทํางานรวมกันของส่วนต่างๆเพื่อนะคะเพื่อให้รู้วัตถุประสงค์รวมของระบบนั่นเองค่ะกระจ่างก็มากเลยนะทุกหรับทุกกล้งของเรานะคะอบคุณค่ะต่อไปนะคะเราอยากจะทราบความหมายและความป็นมาของวิธีการเชื่อมระบบแต่ก่อนที่จะบอกความหมายของมันอยากจะทราบว่าที่มาของชื่ออาจารย์ตื่นเที่ยงนี่ที่มาจากตื่นเที่ยงวันหรือเที่ยงคืนคะ มันมับจี๋ครับอกว่าแล้วอาจารย์ผมถืเยี่ยงลองบอกความหมายในที่มาหน่อยสิครับปวดหัวมากตอนนี้อยากสร้างข้อมูลค่ะได้ครับวิธีการเชิญระบบหรือซิสเทมเอฟโปรหมายถึงวิธีการนำเอาความรู้เรื่องระบบเข้ามาเป็นกรอบช่วยในการค้นหาปัญหากำหนดวิธีการแก้ปัญหาและแนวทางที่จะแก้ปัญหาโดยใช้ความคิดเชิญระบบช่วยในการตัดสินใจ หาีตอนนี้เราทราบความหมายแล้วแต่ว่ายังอยากจะรู้ที่มาที่ไปว่าใครเป็นคนนาระบบความคิดเจงระบบนี้เข้ามาใช้เป็นคนแรกคะอาจารย์คงตื่นเตยนได้เลยครับผู้ที่คิดค้นที่ฎีระบบก็คือลักวิควนเบอร์นาร์ดฟรีซึ่งเป็นนักชีววิทยาที่เขียนหนังสือเรื่อง g e n e r a l s t e m theory โดยนำเอาความคิดทางชีววิทยาซึ่งรวมเอาระบบย่อยทุกชนิดทั้งทางชีวภาพกายภาพพฤติกรรมความคิดเกี่ยวกับ การควบคุมโครงสร้างเป้าหมายและกระบวนการนาลงไปด้วยกันพอจะทราบความเป็นมาแล้วก็ที่มาที่ไปของวิธีการเชิญระบบแล้วตอนนี้อยากจ,จะทราบว่าวิธีการเชิญระบบมีความสําคัญยังไงบ้างคะเจะ๊ึุญบรรนารองอธิบายขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะได้ค่ะสำหรับความสาคัญของวิธีการเชิญระบบนะคะมีความสําคัญในหลายด้านเลยนะคะอย่างเช่นการวิเคราะห์แบบปรวมนะคะ การเชื่อมระบบเนี่ยไม่ทราบว่ามันจะมีกีก่ขั้นตอนบ้างคะพีสองขั้นตอนขั้นตอน,นของขั้นตอนนะคะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน,นด้นะะวยกันนะคะหนึ่งข้อมูลหรือว่าวัตถุดิบนะคะหรือว่า input นะคะสองกระบวนการ process สามผลผลิต output และก็สี่นะคะการตรวจผลย้อนกลับนะคะหรือว่า feedback นะคะในส่วนนี้ก็มีองค์ประกอบสี่ส่วนนี้ก็จะมีขังนะคะความสัมพันธ์ในนี้เลยค่ะ แล้วทุกท่านเ่ยอยากจะสร้างไหมคะว่าเราสามารถเอาวิธีการเชิงระบบไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาได้อย่างไรบ้างอยากร้เอาแล้วทุกทงาน้าไปไหนคะนี่ต้องเสียโอ้ตอนนี้รายการออนแอร์อยู่แต่ว่าก็จะบองเราไปเข้าน้ำราการอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะโทรอินไปหาผู้เสกยสารของเรานะคะว่าสามารถประยุกต์ใช้วีการเชิงระบบในสถานศึกษาได้อย่างไรเราจะต่อสายไปหาผู้เสียสารของเราแล้วนะคะตอนนี้ผู้เสียสารของเราอยู่ในสารแล้วค่ะ ผู้เสียชีวิตของเรารับสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับพออาหารคะเปิดกล้องหน่อยคะ่ะเรากาลังโฟนอินอยู่ในรายการนะคะโ<อ>หดกระสวยครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับเห็นไหครับกล้องของคู่สทนทนาปิดอยู่ค่ะ <c oughs> พออาหารของเราก็เปิดกล้องได้แล้วนะคะวันนี้คุณกบีเนี่ยอยากจะทราบว่าวิธีการประยุกต์ใช้นะคะวิธีการเชิงระบบในสถานศึกษาเราจะมีวิธีการหรือขั้นตอนยังไงบ้างคะเรียนเชิญค่ะท่านพออาหาร ในเชิงหลักการการประยุกต์ใช้นะครับในแนวคิดเชิงระบบก็ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกในเรื่องของการอินพุตนะครับอย่างเช่นเราทําโครงงานอะไรบางอย่างเราก็ต้องอินพุตในเรื่องของงบประมาณนะครับบุคคลนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็จะไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าโปรเซสนะครับโปรเซสตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เราได้วางแผนไว้แล้วนะครับเราก็ทํากระบวนการวางแผนตามแผนงานที่เราได้วางไว้นะครับ ในส่วนที่3ามในเรื่องของเอาพุทนะครับในเรื่องของผลลัพธ์ของงานนะครับก็จะเป็นเชิงการมองภาพนะครับความสําเร็จของงานนะครับอันสุดท้ายเลยน่าจะเป็นฟิ๊กแบกนะครับก็จะเป็นลักษณะการประเมินนะครับเาเป็นการประเมินในส่วนของงานนั้นๆนะครับเพื่อนําไปอินพุตอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็โปรเซสนะครับก็จะเป็นกระบวนการที่หมุนเวียนกันไปนะครับในลักษณะนั้นนะครับค่ะเท่านี้ใช่ไหมคะข้อมูลที่จะให้เรา ครับผมประมาณนี้ครับค่ะข,ขอบพระคุณนะครับหออาหารที่ยังสูงนะคะที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณมากค่ะยินดีครับครับผมนี่นะคะสำหรับประเด็นแรกที่เราถกเถียงกันก็ได้เคลียเรียบร้อยแล้วนะก่อนที่เราจะไปพูดกันอีกประเด็นที่สองนะคะเราจะพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดกันในประเด็นสองค่ะที่จะไปไหนเนี่ยอ๋อ ว่าจะไปเล่นแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปกาลังทํามาฮานวดสปาปลูกป่าดํานาดูดิสเน่ไลลี่ตีกล้องลงเรือสองสัตว์ช้อปปิ้งดูมิวดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทําขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูไกลกรรมชมมังกรเข้าสำนักานทัวร์ธรรมารีนตนแล้วก็ร้องเพลงไปก่อนนะเยอะเนอะเยอะกิจกรรมมันเยอะกลับเข้ามาในเบรกที่สองกับรายการโอนกระสวยนะคะยังอยู่ในประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงนะคะที่ลุงปูนสร้างเรื่องอะไรกับนักศึกษาปีหกเจ็ดของเร ซอฟบิ้มนะคะช่วยบอกความสำคัญและแนวคิดของการประเมินแบบซีมเดียเลยขาะเจค่ะในส่วนของความสำคัญนะคะเป็นรูปแบบของการประเมินนะคะของการที่พัฒนาขึ้นโดยสตาฟฟร์ทอัพวีนนะคะโดยเน้นการแยกผลกบบระดับความประเมินและข้อความผู้นไว้อย่างชาัดเจนนะคะโดยฝ่ายประเมินนะคะมีหน้าที่จัดหาแล้วก็นำเสนอข้อมูลขณะที่ฝ่ายริหารใช้ผลการประเมินนั้นไปใช้ในการตัดสินใจน,นะคะเพื่อประเนินกิจกรรมต่างๆ ต่อไปนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ภูมิศุทธิเชียงเนี่ยได้เสริมเกี่ยวกับเรื่องความหมายและก็ความเป็นมาของแบบประเมินการประเมินซิโมเดลค่ะเชิญค่ะครับการประเมินแบบซิโมเดลเนี่ยเป็นการประเมินวัตถุประสงค์และรายละเอียดต่างๆเพื่อช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการและกิจกรรมที่มีเอกสารเป็นการประเมินความก้าวหน้าเพื่อชี้จุดเด่นจุดด้อยของการดำเนินงานทั้งในระยะสั้นและระยะยาวโดยซิโมเดลเนี่ยได้ รับการประเมินและพัฒนาขึ้นมาโดยเดนเนลล์แนลสัฟฟ์เวบนในปีคศ1967ซึ่งมีลักษณะของการดำเนินง,งานดังนี้มี4มิติ s P T, ได้แก่1ตัว C ก็คือความถี่เป็นบริบกตัวที่2ตัว I คืออินพุตเป็นปัจจัยนำเข้าและตัวที่3เป็นโปรเ e s หรือกระบวนการสุดท้ายตัว P สุดท้ายเป็น Product หรือเป็นผลลัพธ์ ค่ะขอบคุณสอจะรับข no. so, uh, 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 so uh, uh ้อ huh. มูลนะคะต่อไปนะคะอยากจะมาทราบองค์ประกอบของการประเมินแบบซิมโมเดลนะคะเรียนเชิญเจค่ะค่ะค่ะสำหรับองค์ประกอบของการประเมินแบบซิมโมเดลนะคะสตาร์ทสตูดิโเนี่ยได้กำหนดประเด็นนะคะว่เมันเอาเป็นสี่ประเภทกันนะคะตามตัวอยสองฐานผลิตเลยนะคะซึ่งตัวแรกก็คือตัวซีนะคะเป็นการประเมินสภาวะแน่นอนค่ะเป็นการประเมินก่อนการดระเนินการนะคะเพื่อเราพิจารณาลักการและเห็นความจำเป็นที่ต้องดเนินการตาประเดินนะคะแล้วก็สองนะคะการประเมินปัจจัยนำเข้าก็คือตัวไอนะคะตัวที่สองนะคะ เป็นการประเมินเพื่อ uh, พ um, mm ิจารณาถความเป็นไปได้ของโครงการนะคะและความเหมาะสมความเขเพียนของทรัพยากรค่ะแล้วก็สามนะคะการประเมินกระบวนการทรืตัวที่นะคะเป็นการประเมินเพื่อหาข้อบกพร่องค่ะของการดำเนินโครงการนะคะที่จะใช้ข้อมูลในการพัฒนาแก้ไขปัปรุงนะคะในการดำเนินการนะคะแล้วก็ตัวที่ตัวที่สองนะคะการประเมินผลผลิตค่ะก็คือเป็นการประเมินเพื่อเปรียบเทียบผลผลิตที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่งการตัดสินใจเพื่อวางแผนค่ะสองการตัดสินใจเพื่อกำหนดโครงสร้างของโครงการค่ะสามการตัดสินใจเพื่อนำโครงการไปปฏิบัติค่ะและสี่การตัดสินใจเพื่อทวบทวนโครงการค่ะอย่างเช่นเดี๋ยวจะขึ้นตรารางให้ดูน,นะคะการประเมินกับการตัดสินใจต่อมาสำหรับเจมสอึ้งบางหนของเรานะคะต่อไปนะคะเป็น<ม>หัวข้อในการนำกระบวนการโ้อมลเดียวกนไปใช้นะคะอยากจะ ขอให้ฟังยกตัวอย่างให้ฟังเ่มือนกันค่ะว่าจะมีวิธีการไหนเป็นบ้างเชิญค่ะค่ะซึ่งวิธีการนะคะในการนำซีฟูนเราไปใช้จะมีอยู่สีขั้นตอนอย่างที่ท่านอาจารย์คงตื่นเที่ยได้กล่าวเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งขั้นตอนก็จะมีรายละเอียดการดำเนินการห้าประเด็นดังนี้นะคะหนึ่งก็คือ context evolution นะคะหรือว่าการประเมินบริบทนะคะสองเป็น input evolution ค่ะการประเมินปัจจัยนำเข้านะคะสามเป็นเรื่องของ process evolution ค่ะการประเมินกระบวนการนะคะสี่ product evolution นะคะการประเมินผลลัพธ์และสุดท้ายก็คือการนำไปปฏิบัติจริงค่ะ แล้วหัวข้อสุดท้ายละคะเรื่องจุดเด่นและจุดด้อยของการประเมินสสยเตองผู้เี่ยวชาญ้เชาญของเานองโินของาตอนนี้หมอหาของเราอยู่ในสายแล้วนะคะเราโฟรอินหาผู้เสี่ยงซ้อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อถามจุดเด่นและจุดด้อยของการประเมินซิโมเดลสวัสดีค่ะหมอหาร ค่ะขอสรุปประเด็นสั้นๆเลยนะครับตอนนี้รายการของเราเหลือแค่30วินาทีนะคะเกี่ยวกับจุดเด่นและจุดด้อยของการประเมินแบบซิมโ,โอดลค่ะเชิญผอ,อาหาดดันค่นนะครับในในส่วนของซิมโอดลครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่มอบโอกาสให้ตอบคำถามปัญหานี้นะครับในเรื่องของจุดเด่นของซิมโอดโลนะครับก็ถือว่าเป็นการประเมินที่ครอบคลุมนะครับทุกมิตินะครับขององคงการนะครับ มีจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดนะครับโดยใช้วิธีผสมผสานนะครับงานวิจัยนะครับแล้วก็มีความเที่ยงตรงนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของการพรัฒนาแล้วก็การสรุปรวมของโครงการนะครับจุดด้อยราคาจุดด้อยจุดด้อยก็จะเป็น มี2ประเด็นนะครับก็คือในเรื่องของทรัพยากรนะครับแล้วก็เวลาเนาะจุดด้ของซิบูเดลนะครับจะต้องใช้ทรัพยากรมากนะครับขอบคุณขอบคุณขออาหารมากนะคะตอนนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะคราวหน้าเราจะขอความร่วมมือจากอาหารแล้วขอบคุณมากค่ะที่ให้ความร่วมมือกับรายการของเรานะคะวินดีครับสำหรับรายการโหดสวยของเราวันนี้นะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะขอขอบพระคุณผู้เชี่ยวชาญทุกท่านนะคะที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเราหวังว่าเราจะตอบประเด็นข้อ แล้วก็เราจะมาลุ้นกัน,นะค่ะว่าสัปดาห์หน้าลูกคูณจะสร้างเรื่องอะไรให้กับตั้ง3ามีขอเจ็ดของเราอีกวันนี้สวัสดีค่ะ